เรื่องเล่าจากแอร์โฮสเตส 3. วิธีจับไต๋คนไทย บนเครื่องบินที่ชาวต่างชาติมองปุ๊บรู้ปั๊บ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันแพรนะคะ เพื่อนแอร์โฮสเตสของคุณเอง ด้วยประสบการณ์การบิน 12 ปี ที่ได้ดูแลผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลก แน่นอนว่าแพรได้เห็น ได้ยิน และแอบขำกับเรื่องราวมากมาย เกี่ยวกับนิสัยเล็กๆ น้อยๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย วันนี้แพรจะมาแชร์เรื่องที่น่าสนใจมาก และในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องจริงมากๆ นั่นก็คือ ลูกเรือชาวต่างชาติ จริงๆ แล้วใช้แค่ 3 วิธีง่ายๆ เท่านั้น ก็สามารถแยกคนไทย ออกจากผู้โดยสารเต็มลำได้อย่างรวดเร็ว ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ คุณอาจจะกำลังคิดว่า เอ๊ะ เราคนไทยก็หน้าตาคล้ายๆ กับคนญี่ปุ่น คนเกาหลี หรือแม้แต่คนฮ่องกงไม่ใช่เหรอ จะแยกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ หรือคุณอาจจะสงสัยว่า เป็นเพราะสำเนียงเหรอ หรือว่าการแต่งตัวของเรามีเอกลักษณ์เกินไป หรือในใจอาจจะคิดว่า ก็หน้าเอเชียเหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอ จะมองแวบเดียวเรารู้เลยได้ยังไง แต่แพรต้องขอบอกเลยค่ะว่า ลูกเรือชาวต่างชาติ เขามีเคล็ดลับของเขาจริง ๆ และวิธีเหล่านี้ก็ไม่ใช่หลักจิตวิทยาล้ำลึกอะไรเลย แต่มันคือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ที่บางครั้งเราคนไทยเองก็ไม่เคยรู้ตัวเลย แต่ในสายตาของคนอื่น มันกลับกลายเป็นคุณสมบัติแบบไทย ๆ ที่ชัดเจนมาก ในวิดีโอนี้ แพรจะพาคุณไปเจาะลึกทีละขั้นตอน 1. ลูกเรือชาวต่างชาติใช้วิธีไหนในการสังเกตพฤติกรรมเพื่อระบุคนไทย 2. มีนิสัยอะไรบ้างที่คนไทยแทบทุกคนเป็น แต่ตัวเองกลับไม่รู้ตัวเลย 3. แพรจะมาแชร์เรื่องจริงของผู้โดยสารชาวไทยที่เคยพบบนเครื่องบิน ฟังจบแล้วคุณจะต้องอมยิ้ม และอาจจะอดไม่ได้ที่จะคอมเมนต์ยอมรับว่า นี่มันฉันชัดๆเลยนี่นา ดังนั้นถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวเอง มีลักษณะพิเศษแบบไทยๆเหล่านี้หรือไม่ ต้องดูให้จบนะคะ เพราะวิธีสุดท้าย ว่ากันว่า 90% ของคนไทยทำแบบนี้กันทั้งนั้น แม่นสุดๆเลยค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่อง อย่าลืมกด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้ไว้นะคะ แพรจะมาแชร์ความลับการเดินทางในมุมมองแอร์ เรื่องสนุกๆบนฟ้า และเกร็ดความรู้ที่คุณจะเจอได้แค่ที่สนามบินหรือบนเครื่องบินเท่านั้น ถ้าคุณเคยโดนทักว่าเป็นคนไทยในต่างแดน ก็อย่าลืมมาแชร์ในคอมเมนต์กันนะคะ มาดูกันว่าคุณโดนจับไต๋ด้วย 3 วิธีนี้หรือเปล่า เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ส่วนที่ 2 วิธีที่ 1 ภาษาและปฏิกิริยาตอบสนอง วินาทีเดียวก็รู้เลยว่าเป็นคนไทย เอาล่ะค่ะ วิธีแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ ภาษา ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ คุณอาจจะคิดว่าก็แหงสิ เราพูดภาษาไทย ก็ต้องรู้ว่าเป็นคนไทยอยู่แล้ว แต่แพรขอบอกว่า เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ เพราะบนเครื่องบินมีผู้โดยสารจากทั้งจีน ฮ่องกง มาเก๊า หรือแม้แต่สิงคโปร์ที่พูดภาษาจีนกลางเหมือนกัน แล้วลูกเรือชาวต่างชาติล่ะคะ พวกเขาฟังรายละเอียดไม่ออกหรอก แล้วทำไมถึงสามารถชี้แปะได้ในวินาทีเดียวว่าเป็นคนไทย คำตอบสำคัญอยู่ที่น้ำเสียง และปฏิกิริยาตอบสนองค่ะ แพรจะยกตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดนะคะ ปกติเวลาเราเสิร์ฟอาหารบนเครื่อง สมมติว่ามีข้าวไก่กับบะหมี่เนื้อ เมื่อลูกเรือเข็นรถอาหารมา พวกเขาก็จะถามเป็นภาษาอังกฤษว่า chicken or beef no จุดนี้แหละค่ะ ปฏิกิริยาของคนไทยแทบจะเผยตัวตนออกมาในวินาทีเดียวเลย ยังไงน่ะหรอคะ เช่น เมื่อผู้โดยสารคนไทยได้ยินคำว่า chicken or beef 8 ใน 10 คนจะชะงักไป แป๊บหนึ่งก่อน ขมวดคิ้วเล็กน้อย และจากนั้นก็จะหลุดคำว่า คะ หรือ ครับ ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ คำว่า คะ ครับ นี่แหละค่ะ คือปฏิกิริยาที่เป็นลายเซ็นของคนไทยที่ทั่วโลกจำได้ แพรยังจำได้เลย มีครั้งหนึ่งที่บินกับเพื่อนร่วมงาน ชาวฝรั่งเศส เขาพูดไทยไม่ได้เลยแม้แต่คำเดียว แต่ตอนที่กำลังเสิร์ฟอาหาร เขาเห็นผู้โดยสารคุณลุงคนไทย พอได้ยิน chicken or beef ก็ตอบกลับเสียงดังฟังชัดว่า ครับ ผลคือเพื่อนชาวฝรั่งเศสของแพรหันมาทันที แล้วกระซิบถามว่า เสียงนั้นใช่เสียงที่แปลว่า เป็นคนไทยหรือเปล่า ตอนนั้นแพรขำก้ากเลยค่ะ เพราะมันคือคำอุทานติดปากของคนไทยจริง ๆ และคำว่าคะครับ นี่มันมีรายละเอียดด้วยนะคะ มันไม่ใช่แค่การถามกลับธรรมดา แต่มันมีน้ำเสียงที่ดูสุภาพงงๆนิดๆ แฝงความรู้สึกว่า ขอโทษทีนะคะ ครับ ฟังไม่ทัน เทียบกับผู้โดยสารชาวจีน พวกเขามักจะถามกลับตรงๆว่า what หรือ say again ส่วนคนฮ่องกงอาจจะตอบเป็นภาษากวางตุ้ง แต่คนไทยก็คือคำว่าคะครับ ที่สุดแสนจะคลาสสิกนี่แหละค่ะ ที่น่าสนุกไปกว่านั้นคือ เวลาคนไทยได้ยินคำถามภาษาอังกฤษ มักจะมาพร้อมกับท่าทางเล็กๆ ที่ทำไปโดยไม่รู้ตัว นั่นคือการเอียงคอ เล็กน้อย เหมือนลูกสุนัขที่กำลังงงกับคำสั่งเจ้านาย พอท่านี้ออกมาปุ๊บ ลูกเรือไม่ต้องคิดต่อเลย เดาได้ทันทีเลยค่ะว่าเป็นคนไทยแน่นอน แพรเคยลองถามเพื่อนร่วมงานต่างชาติ เขาบอกว่า คนไทยน่ารักดีนะ เวลางงหรือไม่เข้าใจอะไร จะแสดงออกมาอย่างจริงใจ ไม่แกล้งทำเป็นเข้าใจ ซึ่งในสายตาของพวกเขา จุดนี้กลับเป็นคุณสมบัติที่ดูอบอุ่นมาก นอกจากค่ะครับ แล้วคนไทยยังชอบพูดคำว่า ได้ไหมคะ ครับ มากๆ คำนี้ก็ใช้ระบุตัวตนได้ดีสุดๆ เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น เวลาลูกเรือเสิร์ฟเครื่องดื่ม จะถามว่า tea or coffee คนไทยส่วนใหญ่มักจะเลือกก่อน แล้วก็จะต่อท้ายด้วยประโยคสุภาพว่า ได้ไหมคะ ครับ เช่น ขอน้ำชาค่ะ ได้ไหมคะ ฟังดูเหมือนจะปกติใช่ไหมคะ แต่พอลูกเรือชาวต่างชาติได้ยินบ่อยๆ ก็จะเริ่มสังเกตได้ว่า มีแค่คนไทยเท่านั้นที่พูดแบบนี้บนเครื่องบิน เพราะผู้โดยสารชาติอื่นมักจะตอบตรงๆ คนจีนจะบอกว่าเอาชา คนฮ่องกงอาจจะพูดว่า tea คนสิงคโปร์ก็จะตอบเป็นภาษาอังกฤษอย่างรวดเร็ว แต่คนไทยนี่แหละค่ะที่จะมาในโทนว่า ขอน้ำชาค่ะ ได้ไหมคะ ด้วยน้ำเสียงที่สุภาพและเกรงใจ กลัวว่าจะไปรบกวนคนอื่น นานวันเข้าคำพูดเหล่านี้ก็กลายเป็นรหัสสลับของคนไทย ในใจของลูกเรือไปเลย และยังมีอีกรายละเอียดหนึ่ง คนไทยชอบขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า ขอโทษนะคะ ครับ บางครั้งผู้โดยสารอยากจะเรียกแอร์โฮสเตส จะไม่ตะโกนว่า excuse me ตรงๆ แต่จะเริ่มต้นด้วยคำว่า ขอโทษนะคะครับ สถานการณ์แบบนี้แพรได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วน มีครั้งหนึ่งใน flight ไปอเมริกา ลูกเรือชาวต่างชาติคนหนึ่งได้ยินแล้วงงมาก ถึงกับเดินมาถามแพรว่าทำไมผู้โดยสารของ you บางคน ก่อนจะพูดอะไรต้องพูดคำที่ I ฟังไม่ออกก่อนทุกที เหมือนคำว่า ขอโทษนาคา อะไรสักอย่าง แพรขำจนน้ำตาไหล แล้วก็อธิบายให้เขาฟังว่า นั่นคือคำว่า ขอโทษ ในภาษาไทย คนไทยเราใช้บ่อยมาก เวลาจะพูดอะไรกับใคร เห็นไหมคะ แค่เรื่องภาษาและปฏิกิริยาตอบสนอง ลูกเรือต่างชาติก็สามารถจับทางได้แล้ว เพราะความสุภาพในคำพูด และอาการตื่นตระหนกนิดๆของคนไทย มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ ค่ะ บางทีเราเองอาจจะไม่รู้สึกตัว แต่ในสายตาของคนอื่น มันคือวิธีระบุตัวตนที่ไม่เหมือนใครเลยค่ะ ส่วนที่ 3 วิธีที่ 2 นิสัยการกินและพฤติกรรมบนเครื่อง DNA ความเป็นไทยที่ซ่อนไม่มิด เอาล่ะค่ะ เมื่อกี้พูดเรื่องภาษาไปแล้ว ตอนนี้เรามาคุยกันถึงวิธีที่ 2 ที่ลูกเรือต่างชาติใช้แยกคนไทย นั่นก็คือนิสัยการกินค่ะ แพรจะบอกว่าเรื่องนี้มหัศจรรย์มาก เพราะคุณอาจจะคิดว่าบนความสูง 30,000 ฟุต อาหารที่ทุกคนเลือกมันก็น่าจะเหมือนๆกันใช่ไหมคะ ไก่ก็คือไก่ เนื้อก็คือเนื้อ มันจะต่างกันตรงไหน แต่จริงๆ แล้ว วิธีการสั่งอาหารและความชอบของคนไทย มันเผยตัวตนออกมาได้ง่ายมากค่ะ เริ่มจากรายละเอียดแรก คนไทยติด ข้าว มาก ยกตัวอย่างนะคะ บนเครื่องเรามักจะมีข้าวไก่ หรือบะหมี่เนื้อ เมื่อลูกเรือต่างชาติได้ยินคำตอบของผู้โดยสารไทย พวกเขาจะสังเกตเห็นลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งได้เร็วมาก คือเวลาคนไทยเลือกเมนูไก่ จะเน้นคำว่า ข้าว ไปด้วยอย่างเป็นธรรมชาติว่า เอาข้าวไก่ครับ ในขณะที่ผู้โดยสารชาติอื่นจะพูดแค่ chicken มีครั้งหนึ่งแพรเจอเพื่อนร่วมงานชาวอังกฤษ เขาทึ่งมากแล้วมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผู้โดยสารของ you ถึงชอบเน้นคำว่า rice ตลอดเลย หรือว่าถ้าคนไทยไม่ได้กินข้าว แล้วจะรู้สึกไม่สบายใจหรอ แพรฟังแล้วขำกลิ้งเลยค่ะ แต่พอมาคิดดูดีๆ มันก็จริงนะ คนไทยเป็นชาติที่ถ้าไม่ได้กินข้าวสวย จะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปจริงๆ ต่อมา คนไทยมีอีกนิสัยที่ชัดเจนมาก คือขอน้ำแข็ง บนเครื่องบิน ผู้โดยสารชาวตะวันตกส่วนใหญ่ เวลาสั่งเครื่องดื่ม มักจะพูดแค่ water หรือ orange juice น้อยคนมากที่จะขอน้ำแข็งเป็นพิเศษ แต่คนไทยเหรอคะ 99%จะต้องต่อท้ายว่า ขอแบบเย็นๆนะคะ แถมบางคนยังถามอีกว่า ขอน้ำแข็ง เพิ่มได้ไหมคะคำขอนี้สำหรับลูกเรือต่างชาติแล้ว มันเหมือนเป็นสัญญาณลับเลยค่ะ ได้ยินปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นคนไทย แพรจำได้ว่ามีครั้งหนึ่ง เพื่อนร่วมงานต่างชาติเข็นรถเครื่องดื่มมาถึงกลางลำ แล้วจู่ๆเขาก็หันมาพูดกับแพรว่า วันนี้ฉันได้ยินผู้โดยสารคนที่ 5 แล้วนะ ที่พูดว่า more ice พวกเขามาจากที่เดียวกันหมดเลยใช่ไหม แพรก็ยิ้มแล้วตอบไปว่า ใช่แล้วล่ะ พวกเขาน่าจะเป็นคนไทย เพื่อนคนนั้นยังทำหน้าทึ่งแล้วบอกว่า ว้าว คนไทยนี่เหมือนจะกลัวเครื่องดื่มไม่เย็นกันจริง ๆ นะ แต่ที่น่าสนใจคือ นิสัยขอน้ำแข็งนี่แหละ ที่ทำให้ลูกเรือต่างชาติประทับใจคนไทยนะคะ พวกเขารู้สึกว่าคนไทยทั้งสุภาพ และรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรชัดเจนทำให้สื่อสารกันได้ง่ายขึ้น และยังมีอีกหนึ่งนิสัยที่คลาสสิกสุดๆ ของคนไทย คือพกอาหารของตัวเองขึ้นมาด้วย พูดจริงๆนะคะ พฤติกรรมนี้ในสายตาเพื่อนร่วมงานต่างชาติ คือระบุตัวตนได้ 100%เลย เพราะลองคิดดูสิคะ คนทั่วไปเวลาขึ้นเครื่อง อย่างมากก็ซื้อแซนด์วิช หรือขนมจากในสนามบิน แต่คนไทยน่ะเหรอ บางคนเตรียมอาหารมาเป็นถุงเลยค่ะ แพรเคยเจอคุณป้าคนไทย หยิบหมูหยองกับน้ำพริกกระปุกเล็กๆ ออกมาจากกระเป๋า หรือมีครั้งหนึ่งคุณลุงท่านหนึ่ง เอาข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ห่อใบตองอย่างดีออกมา กลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งเคบินเลยค่ะ จนผู้โดยสารชาวเกาหลีที่นั่งข้างๆ อดถามไม่ได้ว่า บนเครื่องบินของคุณมีหมูปิ้งบริการด้วยเหรอครับ ตอนนั้นแพรทั้งขำทั้งอาย อยากจะมุดพื้นหนีเลย นิสัยพกอาหารของตัวเองแบบนี้ ในสายตาลูกเรือต่างชาติถือเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยจริง ๆ พวกเขามองว่าเป็นเรื่องน่ารัก เพราะผู้โดยสารชาติอื่นไม่ค่อยทำกัน แต่คนไทยเราสบายๆค่ะ ที่ไหนก็เป็นโต๊ะอาหารของเราได้ ยังมีอีก คนไทยชอบถามว่า มีน้ำซุปไหม อันนี้คลาสสิกมากจริง ๆ บนเครื่องบินอาหารมักจะเรียบง่าย อย่างมากก็มีแค่ขนมปังเล็กๆ กับของหวาน แต่ผู้โดยสารไทยนี่แหละค่ะที่มักจะถามว่ามีน้ำซุปไหมคะ มีครั้งหนึ่งตอนที่แพรบริการในชั้นประหยัด คุณลุงท่านหนึ่งถามว่า น้องครับ ข้าวไก่นี่มีซุปอะไรให้เหรอ ในใจแพรนี่ตกใจเลย เพราะเราไม่มีซุปเลยสักนิด แพรเลยต้องตอบกลับไป อย่างนุ่มนวลว่า คุณลุงคะมื้อนี้ไม่มีน้ำซุปค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ผลคือคุณลุงทำหน้าผิดหวังแล้วบอก อ้าว ไม่มีซุปเหรอ สีหน้าเหมือนขาดส่วนสำคัญของชีวิตไปเลย ตอนหลังแพรถึงได้เข้าใจว่านี่คือนิสัยของคนไทยจริง ๆ เพราะเวลาเรากินข้าวที่บ้านหรือที่ร้าน แทบทุกมื้อจะต้องมีแกงจืดหรือน้ำซุปใช่ไหมคะ พอขึ้นเครื่องบิน คนไทยก็เลยเผลอคิดไป ว่ามีข้าวก็ต้องมีซุปด้วย จุดนี้ในสายตาลูกเรือต่างชาติ ถือเป็นรอยประทับทางวัฒนธรรมที่พิเศษมาก สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด คือคนไทยชอบแลกอาหารกันชิม บางทีคนไทยไปเที่ยวกันเป็นกลุ่ม พอสั่งอาหารคนละอย่างแล้ว ก็จะเริ่มแลกกันชิม อ้าวบะหมี่เนื้อของฉัน ลองชิมหน่อยสิ ข้าวไก่ของเธอน่ากิน ขอแลกชิ้นหนึ่ง ภาพแบบนี้เห็นได้บ่อยมากในชั้นประหยัดค่ะ ในทางกลับกัน ผู้โดยสารชาวตะวันตกแทบไม่ทำแบบนี้เลย พวกเขาจะคุ้นเคยกับการกินของใครของมันมากกว่า เพื่อนร่วมงานต่างชาติเห็น แล้วก็จะอมยิ้ม แล้วบอกกับแพรว่า คนไทยนี่เป็นวัฒนธรรมแบบครอบครัว Family Style Culture จริง ๆ นะ เห็นไหมคะ ตั้งแต่การติดข้าว ขอน้ำแข็ง ถามหาน้ำซุป พกอาหารมาเอง ไปจนถึงแลกกันชิม นิสัยเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้รวมกัน ก็กลายเป็นกุญแจสำคัญข้อที่ 2 ที่ลูกเรือต่างชาติ ใช้ระบุตัวตนคนไทยได้อย่างง่ายดาย ส่วนที่ 4 วิธีที่ 3 พฤติกรรม และการปฏิสัมพันธ์ นิสัยที่ 90%ของคนไทยหนีไม่พ้น มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ และเป็นวิธีที่ลูกเรือต่างชาติแทบจะ ชี้ตัวคนไทยได้ ในวินาทีเดียวเลย นั่นก็คือวิธีการปฏิสัมพันธ์ของคนไทยค่ะ คุณรู้ไหมคะ ว่ารูปแบบพฤติกรรมของคนไทยบนเครื่องบิน เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครในโลก จนเพื่อนร่วมงานต่างชาติหลายคน แอบสรุปกันเล่น ๆ ว่าเป็นไทยสไตล์ ลักษณะพิเศษอย่างแรก คือคนไทยชอบเข้าคิวมาก และยังชอบช่วยจัดระเบียบให้คนอื่นด้วย มีครั้งหนึ่งแพรปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าประตูขึ้นเครื่อง ถึงแม้ว่าบน boarding pass ของทุกคนจะมีหมายเลขโซนระบุไว้ แต่โดยปกติแล้วผู้โดยสารต่างชาติจะไม่ค่อยเข้าแถวตามกฎเป๊ะๆ พวกเขามักจะไปยืนออกันอยู่ข้างหน้า รอจนประกาศเรียกโซนตัวเอง แล้วค่อยสแกนบัตรเข้าไป แต่คนไทยเหรอคะ พอได้ยินเสียงประกาศปุ๊บ จะพร้อมใจกันสร้างแถวที่ตรงเป๊ะขึ้นมาทันทีโดยอัตโนมัติ แถมยังคอยเตือนคนอื่นอย่างหวังดีด้วย ครั้งที่แพรจำได้แม่นที่สุด คือมีผู้โดยสารต่างชาติคนหนึ่งเดินไปข้างหน้าจะขึ้นเครื่องก่อน ทันใดนั้น คุณป้าคนไทยที่อยู่ข้างๆ ก็พูดขึ้นมาทันทีว่า ขอโทษนะคะ ตอนนี้ยังไม่เรียกโซนของคุณค่ะ ต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ผู้โดยสารต่างชาติคนนั้นทำหน้างงๆ แต่ก็โดนความใจดีบวกกับความหนักแน่นของคุณป้าทำให้ยอมถอยกลับไป แต่โดยดี ลูกเรือที่ยืนอยู่ข้างๆ เห็นภาพนี้ ก็หันมากระซิบกับแพรว่า "Wow, Thai passengers are so disciplined." ว้าว ผู้โดยสารไทยมีวินัยมากเลย ลักษณะพิเศษอย่างที่สองคือ คนไทยมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่น อันนี้คือเห็นได้ชัดเจนมากจริง ๆ เช่นบนเครื่องบิน ถ้ามีผู้สูงอายุต้องการความช่วยเหลือในการเก็บกระเป๋า คุณจะเห็นคนไทยหนุ่มสาวแทบจะลุกขึ้นไปช่วยโดยอัตโนมัติทันที คุณป้าครับ เดี๋ยวผมช่วยยกให้นะครับ ประโยคนี้แพรได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วน ในขณะที่ผู้โดยสารชาติอื่นมักจะนั่งนิ่ง ๆ อย่างมากก็แค่มอง แต่น้อยคนที่จะยื่นมือเข้าไปช่วย แพรยังเคยเห็นภาพที่ผู้โดยสารคนไทยคนหนึ่ง เอากระเป๋าตัวเองเก็บขึ้นไปก่อน แล้วเห็นว่ากระเป๋าของคุณลุงข้างๆ มันติดติดขัดขัดๆ เขาก็ช่วยจัดแจงยัดกระเป๋าให้จนเข้าที่ คุณลุงรีบขอบคุณใหญ่เลย ส่วนผู้โดยสารคนนั้นก็ยิ้มแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรครับ คนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยกัน การปฏิสัมพันธ์แบบนี้ในสายตาลูกเรือต่างชาติ มันน่ารัก และมีน้ำใจมากจริง ๆ ลักษณะพิเศษอย่างที่ 3 คือ คนไทยจะทักทายพูดคุยกับลูกเรืออย่างเป็นกันเอง ข้อนี้แพรในฐานะคนไทยเองก็รู้สึกได้ลึกซึ้งมาก เพราะผู้โดยสารไทยมักจะพูดตอนสั่งอาหารว่า สู้ๆนะคะครับ หรือโหรถเข็นหนักน่าดูเลยนะคะ บทสนทนาเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงความห่วงใยแบบนี้ทำให้เพื่อนร่วมงานต่างชาติรู้สึกอบอุ่นใจมาก พวกเขาชอบมาบอกแพรว่า "I really like Thai passengers. They are always so friendly." ฉันชอบผู้โดยสารไทยมากเลย พวกเขาเป็นมิตรเสมอ ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ คนไทยชอบชวนคุยบนเครื่องบิน มีครั้งหนึ่ง แพรบินฝ่ายยุโรป เดินผ่านผู้โดยสารคนไทยท่านหนึ่ง เขาก็ยิ้มแล้วถามแพรว่า น้องยืนนานๆ แบบนี้ไม่เหนื่อยเหรอ คุยไปคุยมา เขาก็หยิบกล้วยตากที่พกมาด้วยออกมา แล้วยื่นให้พร้อมกับบอกอย่างใจดีว่า อ้าว กินสักชิ้นสิเดี๋ยวไม่มีแรงทำงานนะ ถึงแม้ตอนนั้น แพรจะรับไว้จริง ๆ ไม่ได้ แต่ความมีน้ำใจนั้นทำให้หัวใจพองโตเลยค่ะ ลูกเรือต่างชาติเห็นการปฏิสัมพันธ์แบบนี้ก็ทึ่งเหมือนกัน ว้าว คนไทยแบ่งขนมให้ลูกเรือด้วยเหรอ ลักษณะพิเศษอย่างที่ 4 และเป็นอะไรที่ไทยมากๆ คือ คนไทยชอบถ่ายรูปมาก ไม่ว่าจะก่อนขึ้นเครื่องหลังขึ้นเครื่อง ตอนอาหารมาเซิร์ฟ หรือแม้กระทั่งก่อนเครื่องจะลง คนไทยจะอดไม่ได้ที่จะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป มามา ถ่ายรูปอาหารบนเครื่องก่อน ยิ้ม โอ้โห เมนอกหน้าต่างสวยจัง ถ่ายให้หน่อย พฤติกรรมแบบนี้ 9 ใน 10 ของคนไทยทำแน่นอนค่ะ ลูกเรือต่างชาติ มักจะพูดขำๆ ว่า Once I see a passenger taking a lot of photos, I can guess they are Thai. พอฉันเห็นผู้โดยสารคนไหนถ่ายรูปเยอะๆ ฉันเดาได้เลยว่าต้องเป็นคนไทย เพราะคนไทยเราให้ความสำคัญกับการเดินทางท่องเที่ยว เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และอยากเก็บทุกความทรงจำ แม้จะเป็นแค่อาหารมื้อหนึ่งบนเครื่องบิน ก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก และข้อสุดท้ายที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุด คือ คนไทยเวลาลงจากเครื่อง จะต้องพูดว่า ขอบคุณค่ะ ครับ นิสัยนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ลูกเรือต่างชาติประทับใจคนไทยมากที่สุด เพราะคุณรู้ไหมคะว่า ผู้โดยสารหลายชาติเวลาลงจากเครื่อง ก็แค่เดินผ่านไปเฉยๆ บางคนไม่แม้ แต่จะมองหน้าลูกเรือด้วยซ้ำแต่คนไทยเหรอคะ เกิน 90%จะต้องยิ้มแล้วพูดว่า ขอบคุณค่ะ ครับ ตอนเดินผ่าน แพรเคยยืนส่งแขกที่ประตูเครื่องบิน ภายในเวลาแค่ 10 นาที มีผู้โดยสารชาวไทยประมาณ 20 กว่าคน เดินมาพูด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ต่อต่อกัน บรรยากาศมันแตกต่างจริง ๆ ค่ะ เพื่อนร่วมงานต่างชาติที่ยืนอยู่ข้างๆ อดถามไม่ได้ว่า Why are Thai passengers always so polite? ทำไมผู้โดยสารไทยถึงสุภาพแบบนี้เสมอเลย แพรก็ตอบไปว่า เพราะในวัฒนธรรมของเรา การขอบคุณเป็นมารยาทพื้นฐานในชีวิตประจำวันไปแล้ว รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ นี้ กลับกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ลูกเรือต่างชาติ ใช้จดจำคนไทยได้ง่ายที่สุด เพราะผู้โดยสารชาติอื่นอาจจะมีทำบ้างเป็นครั้งคราว แต่คนไทยคือแทบทุกคนจะทำแบบนี้ ก็ไม่แปลกใจเลยที่ลูกเรือต่างชาติจะบอกว่า The easiest way to recognize Thai passengers is when they always say thank you at the end of the flight. วิธีที่ง่ายที่สุดในการจดจำผู้โดยสารไทย คือการที่พวกเขาจะพูดขอบคุณเสมอตอนท้ายของเที่ยวบิน ดังนั้น นิสัยสุดท้ายของคนไทยข้อนี้ ก็คือคำตอบที่ว่า 90% ของคนไทยทำกันนั่นเองค่ะ นั่นคือการกล่าวขอบคุณลูกเรือ ตอนลงจากเครื่องบิน บทสรุป เอาละค่ะ วันนี้เราก็คุยกันมาถึงตรงนี้ สรุป 3 วิธีที่ลูกเรือต่างชาติใช้แยกคนไทยนะคะ 1 คือร่องรอยทางภาษา คนไทยมีน้ำเสียง และคำพูดที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น ขอโทษนะคะ ครับ ขอบคุณค่ะ ได้ไหมคะ นิสัยเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ได้ยินปุ๊บก็รู้เลย 2. คือ ความชอบด้านอาหาร ผู้โดยสารไทยมีความชอบในเมนูอาหารของตัวเอง ติดข้าว ชอบเครื่องดื่มเย็นๆ ถามหาน้ำซุป หรือแม้กระทั่งพกน้ำพริก หมูหยองขึ้นเครื่อง พฤติกรรมเหล่านี้ในสายตาลูกเรือต่างชาติ คือเอกลักษณ์เฉพาะของคนไทย 3. และเป็นข้อที่ถูกจำได้ง่ายที่สุด คือ พฤติกรรมและการปฏิสัมพันธ์ คนไทยชอบเข้าคิว มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น ชอบพูดคุยกับลูกเรืออย่างเป็นกันเอง และที่สำคัญที่สุดคือจะกล่าวขอบคุณเสมอตอนลงจากเครื่อง ข้อนี้ว่ากันว่าคนไทยกว่า 90%ทำกันทุกคน ไม่น่าแปลกใจเลย ที่เพื่อนร่วมงานต่างชาติมักจะพูดว่า Thai passengers are the most polite and friendly ผู้โดยสารชาวไทยสุภาพและเป็นมิตรที่สุด ทั้ง 3 ลักษณะพิเศษนี้ จริงๆ แล้วสะท้อนแก่นของวัฒนธรรมไทย นั่นก็คือ ความสุภาพ ความอบอุ่น การเคารพกฎระเบียบ และความมีน้ำใจ ในฐานะแอร์โฮสเตสคนไทยที่บินมา 12 ปี แพรเองก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะนิสัยเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ กลับทำให้พวกเราโดดเด่น และเป็นที่จดจำในกลุ่มนักเดินทางทั่วโลก ถึงตรงนี้แล้ว แพรอยากจะถามทุกคนว่า คุณเคยทำพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ อะไรบนเครื่องบิน ที่ทำให้ลูกเรือประทับใจบ้างไหมคะ หรือคุณคิดว่าคนไทยยังมีพฤติกรรมอะไรอีกบ้าง ที่ทำให้คนอื่นมองปุ๊บก็รู้เลย มาแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะเคยเป็นคนที่ลูกเรือแอบจดจำไว้ในใจก็ได้นะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของแพรด้วยนะคะกำลังใจจากทุกคน คือแรงผลักดันที่สำคัญที่สุด ให้แพรทำบันทึกการสังเกตการณ์ของแอร์ต่อไป ในอนาคต แพรจะมาแชร์เรื่องสนุกนุกเบื้องหลังการบิน และความแตกต่างทางวัฒนธรรมของผู้โดยสารชาติต่างๆ อีกมากมาย รับรองว่าจะทำให้คุณได้เห็นอีกโลกหนึ่งบนเครื่องบินแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่อยู่คุยกับแพรจนจบนะคะ ครั้งหน้าเวลาขึ้นเครื่องบิน ลองสังเกตผู้โดยสารรอบๆตัวดูนะคะ ว่าคุณจะสามารถมองหาคนไทยเจอได้ทันทีหรือเปล่า ไม่แน่ว่าคุณอาจจะพบว่ามันตรงเป๊ะจริงๆ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ